สวัสดีครับ pqBot Shopee VDO เวอร์ชัน4.0.0 นะครับผมนะ ในเวอร์ชันนี้นะครับก็มาพร้อมกับ phase ที่ 3 กับตัว Config ใหม่นะครับ ผมจะไปเร็วๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเอารูปมาใส่ในโฟลเดอร์ img ตัวนี้นะครับ โฟลเดอร์นี้นะ phase ที่ 3 ของเรานะครับ จะใส่รูปลงไปให้ในคลิป VDO ของเราด้วย รูปต้องเป็นรูปแบบไหนนะครับ รูปที่เป็นไฟล์ PNG พื้นหลังโปร่งใสนะครับผมนะ ไฟล์ PNG พื้นหลังโปร่งใส รูปพวกป้ายส่วนลด ป้ายเซลล์ ป้ายโปรโมชั่น โปร 66 ที่เพิ่งผ่านมา หรือโปร mid month อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อันเนี้ยคือเราไป create ได้เลยนะ เราจะใส่รูปอะไรลงไปนะครับ ตัวโปรแกรมอาจจะสุ่มเอารูปใส่ให้เราทั้ง 4 มุมนะครับเนาะคุณภาพของคลิปวิดีโอออกมาสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับรูปที่เราเลือกใส่นะครับต่อไปนะครับ สร้าง VDO นะก็จะเป็นตัว phase 2 phase 3อย่างนี้เลยเนาะต่อไปนะครับ ในตัว config นะ นี่ตัวใหม่นะครับ pq config นี่นะครับ มันจะเป็นให้เราใส่ username key อะไรใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะการผิดพลาดนะครับ หน่วงเวลาอะไรพวกนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะนี่เราจะมาดูของใหม่กันเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อันนี้คือ frame rate ของ VDO ยิ่งมากยิ่ง VDO ไหลลื่นนะครับ แต่แนะนำจริงๆอ่ะไม่ควรเกิน 30 ผมว่าในแพลตฟอร์ม Shopee อ่ะ 60 frame rate มันก็ไม่น่ามีผลนะที่ผมใช้อยู่จริงๆก็คือประมาณ 30 24 25 ประมาณนี้เองนะครับ เพราะว่าไม่จำเป็นที่ต้อง frame rate เยอะนะ ไม่จำเป็นขนาดนั้น เอางี้ดีกว่า คุณภาพ VDO อันนี้นะครับ ถ้ายิ่งเลื่อนลงมาทางซ้ายมือเนี่ย ยิ่งมีคุณภาพสูงเนาะ อันนี้ถ้าใครรู้คำศัพท์ของพวก detail ของ VDO อันนี้ก็คือ bitrate นั่นเองนะ ถ้าเลื่อนมาทางนี้ bitrate ยิ่งต่ำนะครับ อันนี้มันเป็น coding ของมันนะเอาเป็นว่าเลื่อนไปยิ่งน้อยยิ่งมีคุณภาพ ยิ่งมากยิ่งเร็วยิ่งมากยิ่งเร็ว แต่คุณภาพก็ต่ำลงไปนะครับ อันนี้ก็คือความเร็วในการทำไฟล์นะ อันนี้จะเลือก very slow กับ ultra fast อะไรเนี้ยก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะครับเนาะผมก็จะเป็น ultra fast ไว้เลย แล้วก็อันเนี้ยคุณภาพผมก็จะอยู่ประมาณค่อนๆมาทางดี แต่ผมไม่เอาดีสุดนะ เพราะว่ามันจะช้ามาก phase ที่ 3 นะครับ ถ้าใครแบบคอมแรงๆเลยเลื่อนมา1เลย frame rate 60 เลย อยากจะทรมานคอมพิวเตอร์ของท่านเล่นก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับนะ แต่ถ้าจะเอา run จริงเนาะเพราะว่าคอมบางคนไม่ได้แรงนะครับเนาะอย่างCore i5 Gen 12 13เนี่ยผมก็ว่า RAM 16 RAM 32 ผมก็ยังจัดอยู่เป็นสเปคกลางๆอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับ บางคนคิดว่า Core i5 นี่แรงเทพแล้วนะ ไม่ใช่นะจ๊ะเนาะเพราะฉะนั้นเอาเลือกเอาตามที่คอมพิวเตอร์ของเราไหว แล้วก็งานของเรามัน flow นะครับ ถ้ามันเลือกไปเยอะๆเนี่ยมันจะช้า พอมันช้าแล้วก็แรมเต็มนั่นเอง แรมเต็มก็เดี้ยงนะครับอ่ะ ก็ในเวอร์ชันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะ ส่งข้อมูลCPU การทำงานของ CPU กับ RAM แล้วก็ Temp ไปให้ด้วยนะครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมใครที่ ใช้งานโปรแกรมของเราอยู่ก็ติดต่อตัวแทนเพื่อขอลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยครับผมขอบคุณครับ